ทศกัณฐ์รันวงการ รันวงการไปด้วยกันนะครับเราจะเล่นในเรื่องราวของวงการต่างๆซึ่งจะมีผู้ที่มีชื่อเสียงคนดังต่างๆในแต่ละวงการ10หน้าครับใครเล่นได้มากกว่ากันเป็นผู้ชนะไปเลยมีอีก 100,000 มอบให้ด้วยนะครับ2ทีมในวันนี้พร้อมอยู่แล้วมาเลยโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับเลยไปเลยสวัสดีครับเชิญเลยเชิญเลยสวัสดีครับเชิญเลยเชิญเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ทำไมเดินสวยอ่ะทางนี้ตื่นเต้นแทบตายทำไมเดินสวยอ่ะ
แต่วันนี้มันเหมาะสมมากเลยอันนี้หล่อหมดหล่อหมด
นะฮะอยู่ในหมวดอยู่ในหมวดด้วยอ๋อ
ดูหล่อ หมดหล่อหมดหล่อ
ครับเป็นบอแดงมาก่อน
อันนี้สวยโอ้ว้าวสวยหมดอันนี้สวยหมด
สวยหมดเลย
พี่ตาฮะ
อะไรคะ
ถ้าเขาถอดผมเขาก็มาอยู่ทีมนี้ได้ฮะเขาก็น่าจะหล่อเหมือนกัน
เราต้องมั่นอยู่ในตัวของเราเราต้องสวย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต้องสวยอะไรใช่ครับ
เร็ว
วันนี้เกมอาจจะยากแล้วล่ะเพราะมันเป็นเรื่องแบบอาจจะยอมกันหรือสมยอมหรืออะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้น
สมยอมเหรอฮะ
สมยอมดูแปลก
ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยยังไงอ้าวหลักการง่ายๆนะเดี๋ยวเราจับคู่เล่นกันนะ10หน้าในวงการซึ่งไม่รู้ว่าวงการไหนแต่เราจะอยู่ในวงการนั้นแหละแล้วก็หาผู้ชนะคู่แรกสำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
ครับ
นะมา
ค่ะ
ออกมาใครคะนี่สิคะ
เรานับ1 2 3คู่แรกแล้วก้าวหน้านะฮะ
จะทำอะไรวะ
1 2 3
เอา
3
ๆไป
เอาเอา
อ่ะ ตายแล้ว
เอา
ตายแล้ว
เอาก็ให้ก้าว
อ้าว
อันนี้เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
เอาละสองท่านเข้าประจำที่
โอเคค่ะ
เหลือสองท่านนี้แข่งขันกันซึ่งไม่รู้จะอยู่ในวงการไหน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามารันวงการเลือกเอาพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับมาแลคตาซอย
อ๋อก็
พี่พูดนะ
ไปเรื่อย
รันวงการเอาละจะได้วงการไหน
ว่าหยุด
วงการไหนเอ้าตกลง
เราไปเรื่อยๆได้ไหมคะ
มา
หนึ่งสองสาม
1 2 3
หยุดหยุดนะครับมาเป็นวงการตัวพ่อหน้าแม่
ตัวพ่อหน้าแม่
อุ๊ยอะไร
เหมาะมากเหมาะเหมาะเหมาะ
เมื่อกี้มีคำว่านางงามอ่ะแต่เราเลื่อนไปแล้ว
ลึก แต่ไม่ทัน
ดีแล้วครับ
ใช่
ตรงนั้นนะลูกกำลังอึดขึ้นมาไง
ใช่แต่ตัวพ่อหน้าแม่ก็คือหนูเลย
ไม่รู้ต้องตีโจทย์เอาเองว่าตัวพ่อหน้าแม่คืออะไร
คือหนูเลย
ร่างกายเป็นพ่อหน้าต้องเป็นแม่แสดงว่าเป็นผู้ชายหน้าหวาน
เอา แสดงว่าทางนี้ไม่สับสน ไปก่อนเลย
โอ๊ย
bye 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 เลยต้าหูไปก่อนเลย อ้าวนี่มองกล้องไว้ค่ะ
กล้องอันเนี้ย
เราเห็นเธอนะเราเห็นเธอ
คือไปตะโกนตรงนี้เลยนะ
ทุกคนไปชะโงกดูสักทีหนึ่ง
ดูได้ใช่
มีความรู้สึกเหมือนเราเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีคนมาดู
นะ
เธอดูชิวอ่ะ
ห้ามให้อาหารนะครับห้ามให้อาหาร
ถูกต้อง ถูกต้อง เข้าประจำที่เข้าประจำที่
พี่ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
อะไรก็ไม่แน่นอน อะไรก็ไม่แน่นอนอยู่ในโลกนี้
เก่งจริงก็ปล่อยผมล่วงลงไปเลย
เดี๋ยวแต่ละคนตอนนี้เปลี่ยนรักไปหมดแล้ว
อยากจะบอกว่าถ้าตรงนี้เมื่อกี้ไม่ใช่ผมหัวใจอาจจะวายได้ ส่วนผมตอนนี้ก็คือต้องให้ดูขานิดนึงฮะ
ทำไม
อยู่ในโซน
เราบอกเขาลงเบาลงแรงได้หมด
ได้ลงแรงฮะ
เจ้าหน้าที
น่ากลัว
กางเกง่ที่เปียกนี่คือเหงื่อเหรอ
ใจดี อย่าพูดทำไม ไปแล้ว วิธีเล่นตะลงอยู่ข้างบน
เฮ้ยตอนลงสุดยอด
เอาอีกสักรอบหนึ่งไหมล่ะ
ก็ผิดดีกว่า
ตอนลงเมื่อกี้อะ
อันนี้เราไม่ใช่ละเริ่มสนุกละอันนี้เริ่มสนุกละ
ไม่ แต่เขาดูไม่มีผลอะไรนะ
ถ้าแค่ทดลองเครื่องไปซ้อมกันก่อนได้ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่มีผลเลยช็อกอยู่ครับ
อ้าวตัวพ่อหน้าแม่ยังนึกไม่ออกเลยว่าคืออะไรมีเวลา100วินาที10หน้าหน้าที่1ทุกคนเงียบไปนะครับมาครับ ใครครับ
พี่ป๊อปปองกูล
คุณดูตรงไหนคุณดูตรงไหนมีเสียงปรบมือด้วย
ผมแม่นคนนี้แหละเขามีเสียเขาอัน
แล้วเขาตัว
เป็นเอกลักษณ์ครับ
แล้วเขาตรงพ่อไหนตรงไหนแม่ไหนยังไงอะไร
ตัวพ่อแค่แต่งหน้าแม่แค่แต่งแม่ครับ
ถูกต้องเอาแล้ว
เก่งมากเก่งมาก
มาถูกทางแล้วอันนี้นี่พี่ป๊อกเขาเล่นหนังอาตมาฟ้าผ่าพอผ่าเปี้ยงมันแบบนี้เลย
โอ้โห
แม่เป็นวงการที่เข้ากับ2ทีมนี้จริงๆตัวพ่อหน้าแม่วงการที่เกี่ยวกับหนุ่มๆตัวพ่อแต่ขอแปลงโฉมให้กลายเป็นตัวแม่ตัวมัมบอกเลยว่างานนี้ต้องเพ่งดีๆครับมีอึ้งแน่นอน
หนึ่งหน้าไปแล้วครับหน้าต่อไปครับมาครับตัวพ่อหน้าแม่ครับใครครับใครครับเร็ว
พี่พระเจ้าโจ๊กโซคูครับ
เอาดูตรงไหนดูตรงไหนอะโอ้โห
ผมจำหน้าเป็นเอกลักษณ์ของพี่เขาได้
แล้วทำไมเขาหน้าเป็นแบบนี้เพราะอะไรอ่ะ
เป็นรสนิยมที่เขาชอบหรือเปล่าไม่รู้
ถูกต้อง cover เขา cover
cover ออก cover
โอ้มาพูดว่ารสนิยมครับปุ๊บลังเลเลยนะเนี่ย
ไม่เขาชอบไงชอบในการ cover cosplay
เขาแต่งเป็นเพื่อนลูกสาวเขา
นี่
เท้า
โอ้โหเปลี่ยนตัวเลยดีกว่า
อุ้ยขึ้นไปเล่นก่อนให้ต้าอู่ก่อน
เอาให้เขาก่อนเขา cover ลูกสาวเขานะสองแล้วนะยังไม่พลาดเลยหน้าที่3นะครับพร้อมมาครับ
อุ้ยยากอ่ะ
อุ้ยจะรู้
ฉันรู้
ช่วยหน่อยครับ
กระเป๋ายังไงเนี่ย
ช่วยหน่อย
กระเป๋าแบก
ไม่ใช่เนี่ย
อันนี้ไง
กระเป๋า
มาถูกทาง
แบ็ คปูแบ็คเฮด
คุณลุงคุณป้าคุณน้า
คุณน้าคุณอา
มีคำว่าอา
มีคำว่าอา
เนี่ยอะไรกระเป๋า
อาไทยอาไทย
ไม่โอ้ย
ไอ้
กระเป๋า
อะไร
เรียกว่าอะไรเรียกไว้ใส่ของ
เนี่ยข้ามไว้เอา
ต้องเนี่ยต้องใส่สะพายหลังเนี่ยเรียกว่าอะไร
อ๋อเป้อารักษ์
โอ้ยถูกต้องอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่เห็นเหมือนเลยอะ
โอ้โหกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรแล้วอ้อมไปอาก่อนด้วย
ทำไมไม่เหมือนเลยอะ
ทำไมไม่เหมือนเลยอ่ะแล้วเป๊ะอารักตรงไหนอ่ะ
ก็ตัวพ่อหน้าแม่ไง
นี่ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้รู้ไหมคะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้หนูไม่รู้
อ๋อนี่รู้หมดเลยเอ๊ะคู่แข่งรู้หมดเลยหน้าที่4แล้วนะตอนนี้ได้ไป3นะครับมาครับ ใครครับ
โหอันนี้ง่ายเลยอันนี้ผมรู้
ง่ายเลย
เขาเป็นพิธีกรด้วยเขาเป็นพิธีกรอยู่วอซองแล้วเขาก็เป็นพิธีกรแบบเขาร้องเพลงเพราะมาก
พูดไปอีก เอาพูดไปอีก เอาพูดไปอีก
สบายมากคนนี้เอาจริงตอบได้เลยแล้วเขามีแฟนแล้ว
ใช่แต่เราดึงเวลาไว้
เมื่อไหร่จะตอบ
เขามีแฟนแล้วแฟนเขาชื่อพี่เอมมี่กลิ่นประทุม
พูดไปอีก พูดไปอีก
ซึ่งเขาเป็นพระเอกมาก่อน
พูดไปเรื่อยๆ
คนนี้พูดเลยใครเห็นก็ต้องรู้
เวลาเดินอยู่
พูดได้ง่ายเลยอ่ะ
ขอร้อง
พี่ซีศิวัฒน์
ถูกต้องนะครับเขาก็จะทำไมไม่รีบตอบ
นั่นน่ะสิฮะ
เวลาก็เดินไปเรื่อยๆเลย
โชว์เหนื่อยฮะ
โชว์เหนือโชว์เหนือเขาก็สบายใจไปแล้วล่ะสีหน้าแล้วยังไม่พลาดเลยครับหน้าที่5ครับมาครับ
ครับ คนนี้ใครเนี่ย
อ้าวรู้ด้วยเหรอ ใครเนี่ย
ตายละ
เอาไหมขอความช่วยเหลือไหมช่วยไหมช่วยไหม
ข้ามครับข้ามข้าม
เอาข้ามแล้วข้ามเลย
เอารู้ เอา
ข้ามเลย
เอ้ามันไม่ได้ลงทีละนิดเหรอ อุ้ยมันลงทีเดียวเลยอ่ะพอดีผมสูงผมเห็น
เอาเปลี่ยนมาเลยเอาใครครับบอกไปครับไม่เห็น
ใครอ่ะ
บอกไปแบบไม่เห็น
ใบให้หน่อยครับ
กุ้งหอยกุ้งหอย
ปู พงศิษฐ์
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาถูกทาง
ไม่ใช่ ร็อกร็อกเป็นวงร็อก
ปูแบล็คเฮด
ถูกต้องนะครับขึ้นมา
ทำไมมันขึ้นจุดลงจุดขนาดนี้
อย่าข้ามนะข้ามมันจะลงเอาหน้าต่อไปเลยนะมาครับไปได้ดีไปได้ดีหมดเวลา
ใครอ่ะ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
อันนี้ใครครับ
รู้ไหมรู้ไหมคะใครคะ
เจแปน
เจแปน
โอ้โหนี่ได้หมดเลยอะข้างบนยังงงอยู่
อ๋อพี่เจแปนพี่เจแปน
ข้อซีศิวัตรเมื่อกี้คือต่อให้นะ
อ๋อ
ไม่ผมนึกว่าเหลือเวลาเยอะ
ไม่แล้วตอนลงไปมันไม่เห็นอะไรเลยอะ
ไม่เห็นเลยครับ
เนอะแต่ว่าคำ
เห็น แต่เครื่องหัวครับเมื่อกี้
แล้วก็คนช่วยก็ดีมากเลยอะ
ขอบคุณเก่งมากครับ
แล้วก็ตอบเลยเราทวนก่อนแล้วกันอ้าวนี้
ไมกี้ได้
ใครอ่ะ
ใครคะ
พี่เต๋อครับ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกันเฮ้ยคืออะไรอะ
พี่เต๋อฉันทวิทย์
เอ้ยดูตรงไหนเมื่อกี้ดูตรงไหน
ดูตรง
ฮะไม่มีเหมือนเลยไม่มีเขาเลยใช่ไหมหนู
ก็ดูหน้าเขา
พี่เก่งว่ะ
รู้ไหมคะ
หนูรู้หนูรู้
รู้ค่ะ
อ๋อรู้หมดเลยไอ้ถามมาทางนี้รู้หมดเลยอะ
แต่พอเดี๋ยวตอนตัวเองปุ๊บไม่รู้
แต่เราไม่ได้รู้ละเดี๋ยวพอเป็นทีมตัวเองก็ไม่รู้ละ
อันนี้พี่เต๋อนะพี่เต๋อนะพี่เต๋อทำได้ทุกอย่างเหมือนกันอันนี้ซีรีส์ ไปดูที่เหลือหน้า8ใช่ไหมคะหน้า8อันนี้ไม่ได้เล่นนะ3หน้า
พี่อ๋ออันนี้นี่นักร้องพี่เปิ้ลปทุมราช
ไม่ใช่เปิ้ล
เบิ้ล
อีกสักหนึ่งหน้าอันนี้ที่ไม่ได้เล่นนะเช็คให้หมดเลย
ครับ
ปั๊บใครคะ
อ๋อพี่นิกกี้
นิกกี้
พี่นิกกี้ณฉัตร
นิกกี้มินาจ
เดี๋
นิกกี้
นิกกี้
ยวมีนะชัน
อ่า
ถูกต้องไอ้ทางนี้รู้หมดเลยอะ
คือพวกเราอ่ะถนัดเรื่องการปลอมตัวค่ะ
นะ
หนูถอดออกมาหนูก็อยู่ category นี้
โอ้ได้หมดเลย
ไม่หนูใส่
นะ
ก็เป็น category นี้
อันนี้ก็เล่นหนังคุณพจน์เล่นหนังพจน์อานนท์ ปิดท้ายหน้าสุดท้ายอันนี้ยากสุดๆหน้านี้ค่ะ
ฮะ
พี่ตั้มวราวุธ
อ้าวรู้เลย
ตาม
สวยเนาะ
สวยมากเลยอะ
พี่ตั้มแต่งบ่อยครับ
โอ้ถูกต้องเลยตอนนี้ก็แต่งในถ่ายรายการอะไรของเขาอะนะโน่นนี่นั่นนะไม่น้อยนะห้าหน้าค่ะ
อารมณ์พิตตี้
จะลงแบบไหนนี่ เห็นไหมเท่มาก
ต้องบอกพี่ ไปว่าสู้ๆนะครับ
โอ้โห
ผมทำได้เยอะมาก
โอ้โห
จะทำถึงเหรอห้าหน้า
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
เก่งมากต้าห์อู๋สุดๆ
ไม่มีผลมี มาเล่าให้ฟังหน่อยมาพี่ต้าห์อู๋เป็นยังไงมันยังไง
ครับ ผมเต็มสุดความสามารถแล้วครับ จะพูดอะไรก็
โอ้
ได้ห้า
อุตส่าห์เปิดช่องมาหลายทางมากโอเคไหมพี่นุ้ย
แต่ว่า
โอเค
โอ
ไม
มากครับ
เคเราพอใจมาก
กี้ห้า
ภูมิใจมาก
พอใจนะโอเคปรบมือ
สู้ๆนะครับพี่สไปร์
ห้าหน้าเป็นตัวตั้ง หนูไปมานี่เร็วออกมาตรงนี้ก่อนเธอจะทำตัวยังไงต่อไป
โอเคค่ะ คือหนูต้องบอกว่าหนูเป็นคนกลัวความสูง
โอเคเธอพูดกับลูกเธอ
ใช่ค่ะ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุด เพราะว่า
นะ เพื่อลูก
ลูกจะได้ภูมิใจในตัวพ่อ
เดี๋ยวแม่หรือพ่อ
แม่
ยังไง
คุณปู่
เพราะว่าตัวพ่อแต่หน้าแม่
ตัวพ่อแต่หน้าแม่
นะ
ค่ะ
อ้าวมาปรบมือ
Safety เหรอคะ มันปลอดภัยเนาะ
ไม่กลัวสิ
คีเคอร์มัน
หนูกลัวความสูงมาก
ว้า
โอ้
ค่อยๆขึ้นนะคะพี่หนูจะปวด
นะ
ไม่ต้องบอกก็ได้
อยากได้อะไรจัดไปตามนั้นเจ้าหน้าที่ใจดีอยู่แล้วเอาค่อยๆขึ้นมาค่ะค่อยๆขึ้นมา เห็นไหมโอ๊ย
ทำไมโลกเขาบอกว่า
อุ้ย
เปิดล้มหน่อยเปิดล้มเปิดล้ม
ว้าว
ไหนเราขึ้นไปสุดแล้วลงมาแรงๆได้ไหมฮะ
อุ้ยอย่า
ไม่เอา
เพื่อให้ร่มมันแบบว่าพอดี
มีเพลงเกี่ยวกับล่มไหมฮะ
ในไหนเราก็มาเป็นสาวเหนือแล้วก็ร้องเพลงสาวเชียงใหม่ละกัน
อ่า
ข้าเจ้าเลยเฮีย เป็นสาวเจียงใหม่
ยังร้องต่อได้
แฮมเบอร์ดูดีก็
ไม่เห็นสไปเลยอ่ะ
จะเป็นหนุ่มเลี้ยว
พี่ต้องรู้ตอนลงสนุกมาก
ไม่เอาอ่ะพี่หนูกลัว
อ้าวมาตัวพ่อแต่หน้าแม่มาเล็บหน้าที่หนึ่งผ่านได้แล้วก็สุดๆเลย
เย่ ค่ะ
มาครับ ใครครับ เงียบไว้เงียบไว้
ใครอ่ะ